สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สาม วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาการงานอาชีพ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหน่วยที่สาม เรื่องหนูทำความสะอาด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าการทำความสะอาดเป็นยังไงบ้าง นักเรียนดูตัวอย่างในรูปนะคะ บ้านที่ไม่ได้รับการทำความสะอาด จะเป็นยังไง สกปรกไหมคะ ใช่ สกปรกมากเลย เหมือนในรูปเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าวิธีการทำความสะอาดบ้านของเราให้สะอาดน่าอยู่เนี่ย มีวิธีการยังไงบ้าง และต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการทำความสะอาดบ้าง ไปดูกันเลย มาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดบ้านและห้องเรียนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนวิชาการงานนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ดูประกอบได้เลย อย่างแรกนะคะ ไม้กวาดหยักไย่ใช้ปัดฝุ่นหรือปัดหยักไย่บนเพดานหรือว่าผนังที่อยู่สูงๆนะคะ ไม้กวาดหยักไย่เนี่ยเขาจะมีด้ามที่ยาว เอาไว้ปัดฝุ่นที่อยู่สูงๆบนเพดานได้เลย ต่อมาไม้ปัดฝุ่นนะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าไม้ขนไก่นั่นเอง ทำจากขนไก่หรือว่าไนลอนนะคะ มีลักษณะเป็นพู่เบา นิ่มและยาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนติเมตร มีด้ามจับทำจากพลาสติก เหมาะสำหรับใช้ปัดฝุ่นเครื่องเรือนหรือว่าของตกแต่ง เช่น แจกันกระจกชั้นหนังสือพวกนี้นะคะ ถ้าเราต้องการปัดฝุ่นใช้ไม้ขนไก่ได้เลย ต่อมาไม้กวาดนะคะ มีสองแบบ มีทั้งไม้กวาดดอกหญ้าและไม้กวาดที่เป็นพลาสติก ถ้าเป็นไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ตรงปลายจะทำจากดอกหญ้า ตรงด้ามจับนะคะ จะทำจากไม้ไผ่ แต่ถ้าเป็นไม้กวาดพลาสติกนะคะ จะทำจากพลาสติกทั้งด้ามจับและทั้งตรงที่กวาดเลย ลักษณะยาวประมาณ หนึ่ง เมตร เหมาะสำหรับกวาดเศษขยะ หรือเศษที่เป็นผงนะคะ บนพื้นแห้งและเรียบ เข้าถึงได้ทุกซอกทุกมุม เช่นใต้ตู้แล้วก็ใต้โต๊ะนั่นเองค่ะ ที่ตักผงนะคะ ทำจากพลาสติกหรือสังกะสี ถ้าทำจากพลาสติกนะคะ จะมีน้ำหนักเบา แต่ถ้าทำจากสังกะสีนะคะ จะมีน้ำหนักมาก แต่มีความแข็งแรงทนทานมากกว่า ใช้สำหรับตักเศษฝุ่นหรือผงนะคะ หรือว่าเศษขยะที่เรากวาดมาเนี่ย ตักรวมกันแล้วก็นำไปทิ้งในถังขยะนั่นเอง เครื่องดูดฝุ่นนะคะ ใช้ทำความสะอาดฝุ่นบนพื้นแห้งหรือว่าบนพรมนะคะ โดยการดูดฝุ่นมาเก็บไว้ในตัวช่องนะคะ ในเครื่อง หลังจากนั้นก็นำตรงที่เก็บนะคะ ไปล้างทำความสะอาด ช่วยกำจัดฝุ่นนะคะ ในเศษขยะในจุดที่เข้าถึงยาก เช่นขอบหน้าต่างนะคะ หรือตามซอกต่างๆที่เล็กๆนะคะ ใช้เครื่องดูดฝุ่นช่วยได้ ต่อมาเป็นผ้าถูพื้นและไม้ถูนะคะ ผ้าถูพื้นนะคะจะใช้คู่กับไม้ถูนะคะ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน ผ้าถูพื้นจะทำจากผ้าที่สามารถดูดซับน้ำได้ดี อย่างเช่นผ้าฝ้าย เวลาต้องการใช้งานนะคะ ให้นำผ้าเนี่ยไปซักกับน้ำเปล่า หรือว่าผสมน้ำยาถูพื้นบิดให้หมาด นำมาประกอบกับไม้ถู แล้วก็นำไปถูบนพื้นเรียบ อย่างเช่นพื้นกระเบื้อง หรือว่าพื้นซีเมนต์นั่นเองค่ะ ต่อมาถังน้ำนะคะ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับใส่น้ำเพื่อเตรียมไปถูพื้นนั่นเอง เราจะได้ไม่ต้องเดินกลับไปซักผ้าในห้องน้ำบ่อยๆ เราเตรียมน้ำใส่ถังน้ำแล้วก็ยกไปได้เลย ต่อมาเป็นผ้าดันฝุ่นและไม้ถูนะคะ ผ้าดันฝุ่นจะใช้ประกอบคู่กับไม้ถูนั่นเองนะคะ ผ้าดันฝุ่นทำจากผ้าฝ้ายหรือว่าผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ มีคุณสมบัติซับฝุ่นและน้ำได้ดี เวลาใช้งานต้องนำผ้ามาประกอบกับไม้ถู ฉีดน้ำยาดันฝุ่นที่ผ้านะคะ และนำไปถูบนพื้นที่เรียบแห้ง เช่นพื้นไม้ รู้จักอุปกรณ์ทำความสะอาดแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการใช้อุปกรณ์ทำความสะอาด ไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นอุปกรณ์ชนิดไหน โอ้โห บ้านเศษฝุ่นเยอะไปหมดเลย ทำยังไงดีเนี่ย ต้องทำความสะอาดห้องสักหน่อยแล้ว ห้องพื้นที่กว้างขนาดนี้ใช้เครื่องดูดฝุ่นไร้สายคงจะเคลื่อนย้ายได้สะดวกกว่า เลือกหัวดูดฝุ่นให้เหมาะกับการใช้งาน ดูดฝุ่นที่พื้นหรือว่าบนพรม ใช้หัวแปรงที่เป็นหัวใหญ่ จะดูดได้เร็ว ห้องสะอาดแล้วในพริบตาเห็นไหม ต่อมาถอดหัวดูดฝุ่นและท่อความยาวออกจากตัวเครื่อง นำที่เก็บฝุ่นไปเคาะฝุ่นออก ใช้ผ้าเช็ดหัวดูดฝุ่นให้สะอาด ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มอยู่เสมอ หลังจากนั้นเก็บเครื่องดูดฝุ่นใส่ในลิ้นชักหรือที่เก็บเหมาะสมให้เรียบร้อย ต่อมาหลักการทำความสะอาดบ้านและห้องเรียนนะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ อย่างแรกนะคะ เราต้องเก็บของใช้เข้าที่ให้เรียบร้อยก่อน ของที่วางเกะกะอยู่บนพื้นนะคะ ให้เก็บให้เรียบร้อยให้หมด ต่อมาทำความสะอาดจากที่สูงลงที่ต่ำ อย่างเช่นเราควรกวาดหยักไย่ก่อนนะคะ แล้วค่อยลงมากวาดพื้น ทำความสะอาดห้องนะคะ จากด้านในทำออกมาด้านนอกทางด้านประตูนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายคือจัดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดเข้าที่ให้เรียบร้อย การทำความสะอาดนะคะ ก็ต้องแต่งกายให้เหมาะสมกับการทำความสะอาด อย่างแรกผ้าคลุมผมนะคะ ใส่เพื่อป้องกันฝุ่นหล่นใส่ศีรษะ ผ้าปิดจมูก ป้องกันฝุ่นเข้าจมูก ถุงมือใช้ป้องกันการระคายเคืองจากฝุ่นขยะ หรือว่าน้ำยาถูพื้น ผ้ากันเปื้อนใช้ป้องกันคราบสกปรกนะคะ เพราะว่าเวลาทำความสะอาดก็จะมีสิ่งสกปรกเยอะแยะมากมาย ถ้าเราไม่อยากให้เสื้อผ้าที่เราใส่เปื้อนนะคะ ก็ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนเพื่อคลุมเอาไว้ ก่อนจะลงมือทำงานบ้านนะคะ เราควรเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมและต้องวางแผนก่อนลงมือทำงานบ้านด้วย เมื่อวางแผนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปลงมือทำกันได้เลย ขั้นตอนที่หนึ่ง การปัดหยักใยนะคะ เวลาทำความสะอาดนะคะ ถ้าเราปัดหยักใยเนี่ย ควรหาผ้านะคะ มาคลุมของด้วย อย่างเช่น คลุมโต๊ะ คลุมที่นอนนะคะ หรือว่าเก้าอี้ต่างๆ เพื่อไม่ให้ฝุ่นนั้นนะคะ ลงมาบนที่นอนของเรา จากนั้นก็ใช้ไม้กวาดหยักใยนะคะ กวาดข้างบนได้เลยค่ะ บนเพดาน บนผนังที่มีหยักใยหรือว่ามีฝุ่นเกาะอยู่นะคะ เมื่อเรากวาดบนเพดานนะคะ จนฝุ่นหรือว่าหยักใยเนี่ยหลุดออกหมดแล้ว ให้เรานะคะนำผ้าที่เราคลุมพวกที่นอนหรือว่าโต๊ะเก้าอี้ต่างๆเอาไว้ นำยกออกไปนอกบ้านนะคะ แล้วก็ค่อยๆสะบัดนะคะ ให้ผ้า ที่เปื้อนฝุ่นนะคะ ให้หลุดออก หลังจากนั้นสามารถนำผ้าไปซักหรือว่านำพับเก็บให้เรียบร้อยได้เลย ขั้นตอนต่อมานะคะ การปัดฝุ่นละออง หรือว่าฝุ่นที่อยู่ตามตู้โต๊ะชั้นวางของต่างๆนะคะ ให้ใช้ไม้ปัดฝุ่นหรือว่าไม้ปัดขนไก่เนี่ยที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ ค่อยๆปัดนะคะ บนบริเวณที่มีฝุ่นอย่างเช่น บริเวณตู้โต๊ะชั้นวางของต่างๆ กระจกแจกันนะคะ ให้สะอาดเมื่อปัดเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถใช้ผ้าชุบน้ำนะคะ บิดหมาดๆ มาเช็ดทำความสะอาดเพิ่มเติมได้เลย หลังจากนั้นให้นำไม้ปัดฝุ่นนะคะ มาเคาะฝุ่นออก แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่สามนะคะ การกวาดพื้น ให้ใช้ไม้กวาดนะคะ กวาดเศษผงหรือว่าเศษขยะต่างๆ จากซอกมุมนะคะ ใต้ตู้ใต้เตียงต่างๆนะคะ กวาดออกมารวมกันนะคะ ไว้ในทิศทางเดียวกัน หลังจากนั้นนะคะ พอกวาดเสร็จแล้วก็ต้องตักใส่ที่ตักผง นำไปทิ้งในขยะนะคะ กวาดไปเรื่อยๆจนพื้นสะอาด หรือว่าถ้าที่บ้านใครนะคะ มีเครื่องดูดฝุ่นนะคะ สามารถนำมาดูดฝุ่นละอองเศษผงต่างๆแทนการกวาดได้เลย เมื่อดูดเสร็จแล้วนะคะ ให้นำถุงผ้าหรือว่ากล่องที่เก็บฝุ่นนะคะ นำไปเคาะให้เศษฝุ่นออก หลังจากนั้นก็นำมาเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยได้เลย มากันต่อที่ขั้นตอนที่สี่นะคะ โกยผงและทิ้งขยะ เศษขยะต่างๆ หรือว่าเศษผงที่เรากวาดไว้นะคะ รวมไว้เรียบร้อยแล้ว ให้เราโกยลงไปทิ้งในถังขยะได้เลย และขั้นตอนที่ห้านะคะ การถูพื้น ถ้าพื้นบ้านของนักเรียนเป็นพื้นไม้นะคะ ให้นักเรียนใช้ผ้าดันฝุ่นนะคะ ฉีดน้ำยาดันฝุ่นที่ผ้านะคะ แล้วถูพื้นจากด้านในออกมาด้านนอก หรือว่าถ้าที่บ้านนักเรียนนะคะ เป็นพื้นกระเบื้องหรือว่าพื้นปูนซีเมนต์นะคะ ให้ใช้ผ้าถูนะคะ ซักกับน้ำแล้วก็บิดหมาดๆนะคะ มาประกอบกับไม้ถูแล้วก็ถูพื้นจากด้านในมาด้านนอกเช่นกัน ผ้าถูพื้นนะคะ เราควรซักให้บ่อยนะคะ เพื่อความสะอาดของพื้น ถ้าเราใช้ผ้าถูพื้นที่สกปรกนะคะ มาถูซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ จะทำให้พื้นห้องของเราเนี่ยจากที่จะสะอาดกลายเป็นสกปรกกว่าเดิมได้นะคะ เมื่อถูเสร็จแล้วควรซักทำความสะอาดและก็นำไปตากแดดให้แห้งนะคะ แล้วก็เก็บเข้าที่เพื่อใช้งานในครั้งถัดไปได้เลย ต่อมาขั้นตอนการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ทำความสะอาดบนกระดานหรือว่าใช้แปรงลบกระดาน ลบสิ่งที่ขีดเขียนอยู่บนกระดานให้สะอาด และอย่าลืมนำแปรงไปเคาะฝุ่นออกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นจากชอล์กหรือว่าฝุ่นจากปากกาเคมีนั่นเอง ขั้นตอนที่สอง ปัดฝุ่นที่โต๊ะ ชั้นหนังสือแล้วก็ที่หน้าต่าง เมื่อปัดฝุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องจัดของในชั้นนะคะ ให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือว่าสิ่งของต่างๆที่อยู่ในชั้น ถ้าจะให้สะอาดกว่าเดิมนะคะ ก็ควรที่จะนำผ้าชุบน้ำมาเช็ดด้วยเพื่อความสะอาดมากขึ้น ต่อมาขั้นตอนที่สาม การจัดโต๊ะเก้าอี้นะคะ เมื่อจัดโต๊ะเก้าอี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ยกเก้าอี้ขึ้นวางบนโต๊ะด้วย เพื่อง่ายต่อการกวาดพื้นทำความสะอาดของเราในขั้นตอนต่อไปนั่นเอง ขั้นตอนที่สี่ การกวาดพื้นห้องให้สะอาด กวาดเศษผงจากซอกมุมต่างๆ หรือใต้โต๊ะนะคะ แล้วก็พื้นที่อื่นๆในห้องมากวาดรวมกันไว้นะคะ หลังจากนั้นกวาดเสร็จแล้วก็กวาดใส่ที่ตักผงนะคะ แล้วก็นำไปทิ้งลงในถังขยะ ขั้นตอนที่ห้า ถูพื้นห้องให้สะอาด ถูพื้นจากด้านในมาด้านนอกนะคะ เพื่อไม่ให้เราเหยียบตรงบริเวณที่เราถูไปแล้ว และอย่าลืมนำผ้าถูพื้นไปซักทำความสะอาดและตากให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่หก ยกเก้าอี้ลงจากโต๊ะ หรือไม่ยกก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนเช้าถัดมาอีกวันหนึ่งเพื่อนๆก็จะมายกเก้าอี้ลงจากโต๊ะเพื่อนั่งเรียนอยู่แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่เจ็ดนะคะ นำขยะไปเททิ้งให้เรียบร้อย ถ้าหากถังขยะของนักเรียนนะคะ สกปรกมาก ก็ให้ล้างทำความสะอาดและคว่ำไว้ให้แห้งก่อนนำมาใช้อีกครั้ง เอ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกับการทำความสะอาดเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะ น้ำจากถังที่เราใช้ถูพื้นนะคะ เราสามารถนำมารดน้ำต้นไม้ได้ เพื่อเป็นการประหยัดน้ำและใช้น้ำให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนั่นเอง ประโยชน์จากการทำความสะอาดบ้านและห้องเรียน ได้ทักษะการวางแผน ทักษะการตัดสินใจ ฝึกการใช้อุปกรณ์ทำความสะอาด ปลอดภัยจากเชื้อโรค ร่างกายแข็งแรง ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ ก่อนที่นักเรียนจะทำความสะอาดบ้านนะคะ เราก็ควรที่จะวางแผนก่อนว่าเราจะทำอะไรก่อนและหลังนะคะ แล้วก็ต้องทำให้ตรงตามแผนเพื่อการทำงานบ้านของเรานะคะ จะได้ตรงไปตามแผนให้เรียบร้อยที่สุด ต่อมาทักษะการตัดสินใจนะคะ นักเรียนจะได้ทักษะการตัดสินใจจากการทำงานบ้าน เพราะว่าเราวางแผนมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องตัดสินใจว่าเราจะทำอะไรก่อนและหลัง ได้ฝึกการใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆ เพราะว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆนะคะ จะมีลักษณะวิธีการใช้ที่แตกต่างกันออกไป เราต้องเลือกใช้ให้เหมาะสม เป็นการฝึกไปในตัวนั่นเอง เราจะได้ใช้อย่างได้เหมาะสม เมื่อทำความสะอาดแล้วนะคะ ทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากเชื้อโรค เวลาที่ในห้องของเรานะคะ มีฝุ่นเยอะๆเนี่ย อาจจะทำให้นักเรียนจามได้บ่อยๆ หรือว่าอาจทำให้เป็นภูมิแพ้ได้ เมื่อเราทำความสะอาดแล้วนะคะ เชื้อโรคก็จะไม่มีอยู่ในห้องเรา เมื่อปลอดภัยจากเชื้อโรคนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะแข็งแรงไปด้วย ต่อมาการป้องกันอุบัติเหตุนะคะ ถ้าเราเก็บของทำความสะอาดห้องอย่างเรียบร้อยนะคะ จะลดการเกิดอุบัติเหตุไปได้เยอะเลย ตัวอย่างเช่นสิ่งของที่วางเกะกะอยู่บนพื้นนะคะ หรือว่าของเล่นต่างๆที่วางไว้บนพื้น ถ้านักเรียนไม่เก็บนะคะ บางครั้งนักเรียนวิ่งมา อาจจะสะดุดของเล่นของตัวเองล้มได้ หรือถ้านักเรียนเดินไปเหยียบนะคะ โดยที่มองไม่เห็นเนี่ย ก็อาจจะทำให้นักเรียนเจ็บเท้าก็ได้ เห็นไหมคะว่าบ้านที่ไม่ทำความสะอาดเนี่ย มันสกปรกมากๆ และก็ไม่น่าอยู่เลย เพราะฉะนั้นเราควรทำความสะอาดบ้านใช่ไหมคะ เมื่อทำความสะอาดบ้านอย่างถูกต้องและก็ถูกวิธีแล้ว บ้านของเราก็จะสะอาดปลอดภัยแล้วก็ปลอดเชื้อโรคด้วย ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ คุณครูขอฝากการบ้านไว้ด้วยนะคะ นักเรียนสามารถทำลงในสมุดได้เลยนะคะ อ่านข้อความและบอกวิธีทำความสะอาด อย่างเช่นข้อหนึ่ง ขณะที่มิ้นกำลังนำคุกกี้มาให้เพื่อนรับประทาน แต่เธอเดินชนชั้นวางของ ทำให้คุกกี้หล่นลงมาบนพื้น เมื่อนักเรียนอ่านข้อความแล้วนะคะ ให้ลองบอกวิธีทำความสะอาดนะคะ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้านักเรียนเป็นมิ้นนะคะ ทำคุกกี้หล่นแล้ว นักเรียนจะทำอย่างไร ถ้าเป็นครูนะคะก็จะใช้ไม้กวาดทำความสะอาดเศษผงของคุกกี้ และนำไม้ถูพื้นมาถูซ้ำอีกรอบเพื่อความสะอาดค่ะ เขียนโจทย์และตอบคำตอบทำลงในสมุดได้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วส่งไว้ในอัลบั้มของวิชาการงานอาชีพได้เลยค่ะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย